พอแล้วครับมีเปลือกเทียนดอกง่ายๆครับโอ้โหคุณครับ มันมันเอาสาวลานเก็บเลยครับ
อุ้ยหุ่มนี่ดอกใหญ่คักเนาะ
อุบาทอุบ้ามีแต่บักสุดยอด
สามดอก
โอ้อันนี้ขา เบอร์เริ่มเลย
อ้าขาแม่
โอ้คุณโถ
หมอยง
เยี่ยงเยี่ยงคางกันนะครับพี่น้องเบิ่งแน่โอ้โห
นี่นะ
เห็ดผึ่งเทียนยักษ์
<laughs> ดอกใหญ่แห้ง
ดอกงามแม่
ขาแม่
หล่นเฟรมเลยครับคุณใหญ่ฮะโอ้โหมาไกลๆนะ มาแล้วครับเปิดประเดิมด้วยเห็ดระโงก งามๆเลย ครับ ดอกก็ประมาณนี้แหล้ว บ่แม่นดอกปอมันว่าอันนั้น
ดอก
เห็นไหมครับ
งามแฮง
ดอกนี้ไง สอง
บ้านนะ
สองดอกข้างทาง ย่างไม่ดีใจเมื่อกี้ครับ <laughs> นี่นะ ดอกยังกินได้อยู่ครับ
เห็ดระโงกป่า เห็ดระโงกป่าจ้ะเห็ดระโงกแดงป่าเพิ่นเอิ้นเห็ดระโงกดง โอ้สองดอก ปอแห้ง
ฝนตกถือกระซื้อ
โอ้กรอบดีค่ะ
ผึ่งเขาด้งครับ เริ่มใหญ่แล้วมื้อนี้ดอกผลครับเริ่มบานแล้ว เห็ดปวกเดียวครับดอกง่ายเติบอยู่ ตุ๊บโอ้ยเกือบไม่ลงขางหัว
มาอีกแล้วจ้า เห็ดระโงกดง ดอกงามคักแต่ออกน้อยโพด เหลืองหัวแตกค่ะ
พอแล้วครับมีเปลืองเทียนดอกง่ายๆครับโอ้โหคุณครับ มันมันเอาสาวลานเก็บเลยครับ
นี่จ้าโอ้เป็นเสาเลยเนาะ
แม่ยกขึ้นมาตั้งเงามึงเลยครับให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าติโทค่ะ เงาหนึ่งจักดอก แปดดอก
อ่าตัดขาเลยครับ
อ๋อ
ครับมันมัน
จ้ะ ตัดขา มันสิได้แบ่งออกก่อน
มันหลาย
เอาหลายเลยเนาะเป็นเหงาเลยเนาะ
อ่าซ่า
เฮ็ดมันนี่เริ่มสิบ้านแล้ว ฝุ่นจูมันแม่
ครับแม่น
มันสิบ่มีจูม เพราะว่าสิได้แต่บ้าน อือขาดอกแม่
นี่ดิเอ้าตอนนี้เริ่มตึงครึ่ง
ฮึ
ดอกง่ายนะครับโอ้โห ลมตึงเลย
จูมว่าไม่ไรเลย นี่ให้เบิ่งจูม
ครับ ตูมครับ โอ้โห ขึ้นเดือของดอกเลย
ฮะ
ดอกงามไหมครับ นี่ครับโอ้ย
โอ้ดอกไหมคะ ขา
อันตัน
นี่ดอกหนึ่ง สองดอกเลย
ครับ แอบยุ่งสันครับต้องค่อยๆหาไปเร็วบ่ได้
สีมันเหมือนธรรมชาติแน่นอน
แม่ เราไม่ได้ตรงไหน
แต่รสชาตินี่แซ่บแฮง
ทำทำให้เจ้าควายเลย
อุ้ยดอกแม่ เมื่อวานคือสิมีแต่จั่งซี้เลยเนาะ พี่หาดอกนึง
โอ้โห อภิมหาดอกเห็ดเลยครับ
อืม อุ้ยหุ่มนี่ดอกใหญ่คักเนาะ
อุบาทอุบาทมีแต่บักสุดยอด
สามดอก
ล่มตึงขึงเลย ดอกใหญ่ให้กว่าเห็ดพึ่งตับพึ่งตับควายบ้านเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ
พึ่งทามนะครับใหญ่โอ้โห
โอ้ยอภิมหาปุ่นจุ่มหนึ่ง
สอง
โอ้ยดอกใหญ่แฮงค่ะ
โอ้โหครับ
อ๋อค่ะ
ดูข้ามั่งตั้งครับ โอ้โห เก็บมวนเนี่ยครับ
ป๊าดออกเป็นเงาเลยค่ะ
สุดยอดเลย โอ้เสียงกรอบกรอบของเขาดอกตูม ดอกงามกว่าเห็ดกระดุม ตอนนี้ครับอยู่นี่ ใส่ขาขาลั่นครับ เพิ่งหูว่าต้องใส่กระตาใหญ่กับบันนี้แล้วเนาะ
อืม
โอ้
เป็นไงแล้วล่ะ อ๋อกันแม่
ที่เด็ดของเขาเลยครับน่าจะรวย ดอกงามครับ
พอแต่ละเทื่อก็ย่ำ
โอ้ยวันซ่อนแต่ขานั่นแล้ว
โอ้
เหมือนกับเห็ดผึ่ง ต้องขาคนบ้านเฮา
เพราะว่าเคยค่ะ
แค่ขาบ่เหลืองนั่นเอง มันมา เอาละที่เต็มกระตาละครับลุ้นกันต่อไป พึ่งเขาดงครับ
โอ้ยดอกจ้ะ
สวยๆ หาเป็นอวบ
งามคักเลย เบิ่งใหม่ๆก็ไม่เกี่ยว อุ้ยงาม
ครับ
อ๋อเห็ดดอกใหญ่แฮงค่ะ
ดอกใหญ่แห้ง ผึ่งเทียน โอ้อันนี้ขา เบื่อลืมเลยโอ้ทีโถ
อ๋อ ขาแม่ มายุ่ง
เยี่ยงเยี่ยงคางกันนะครับพี่น้องเบิ่งแนวโอ้โห
อ๋อ
เห็ดผึ่งเทียนยักษ์
<laughs> ดอกใหญ่แฮง
ครับตรงนี้ครับ
อ๋อดอกนี่ค่ะ
ชุดจอกของเปิดลีเนาะแม่
แม่นจ้ะเบิ่ง ดอกค่ะ ให้ของเพิ่น
ไปครับเต็มกระตาทั้งคู่เลยครับมันมันของเขากระตาอะไรกระตาพี่บ่
แม่นแม่นอันใดเหลือก็โหลด
เจอกันก็ได้ หาทางเลยครับ ช่วงขาลงแต่พอมูใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม
ยาวเป็นแถวลงไปนี่ผมว่าปลาแตกอีก
แตกเลย
ภูพระล้านสูง มีแต่ของดีๆครับ ไปหาต่อครับ
เห็ดผึ้งขานกยูงจ้ะ ทางพี่ดอกใหญ่อีหลีเด้เนี่ย
ไงขายาว
นี่ก็ได้เนาะเป็นดอกคือกันนี่ เฮ็ดคือออกดอกจั่งซี้ล่ะ
สมบูรณ์แบบทั้งดอก
งามแรงค่ะ
ขาตั้นเลยไงบลุมเลยครับ
อ่าดอก
เห็ดละโงกครับ เอามันยุ่งล่างบ่
แม่น
นี่คือเห็ดเพิงนุ่งยุ่งครับขายาวอาลาดอ๋อเก็บไว้ครับมา ทางงานกันนี่ครับมาเรื่องที่เรากันโอ้ที่นี่ดอก ดอกอ่อนนี่ นี่กำลังเกิดแล้วสิครับเห็นปะ เอาบ่ได้ครับจังสิ โอ้ นี่จังสิครับ เอาเอาได้งาม โอ้ยงามเลย เป็นกองแห้งครับดอกงามสิ ดูน้องนึง ไปเลยครับ โอ้โห นี่ ยา สวยงามมากเลยครับ เอ้ย ของน้องนุ่งครับพี่ ดอกนึงด้านล่างนะนะ โอ้โหดอกตูมเลยครับ อืมงามเลย มันมีหัวมันแดงเลยเนาะนะครับ อันนั้นดอกนึงหลังข้างหลังอ่ะ แอบอยู่ตรงสิครับ ก็ยังว่าแอบอยู่ตรงสิ นี่ครับ โอ้โหดอกบางงามมึงเปิดดอกเปิดนะพี่น้องมึงเนี่ย นี่เป็นไหมนะพี่ เออเฮ้ยครับคุณ โอ้ขายาวไง ยาเห็นแล้วครับ งามมาลี จอดเลย นั่นที่ใส่ใส่ต้นไม้มีบ่น่ะ ดอกเถาวะสองดอกเห็นราคาวะ
พูน หืม
นี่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  เห็นราคาบ่
อืม
โอ้เถาแล้วครับมันเหลือแต่ขาเห็นป่ะครับ นั่นสองดอกคุณแม่ โอ้พุ่นดอกหนึ่งโอ้ตั้งนานมันพุ่นสองดอก ขึ้นไงล่ะ โอ้เห็นครับ อ้าวดอกงามเดี๋ยววะเอ้ย แต่ยินสารันดอกงามแม่งเก็บเลยครับ ปุ่นดอกนึงกระตาตั้งนานเด้อ โอ้โห ดอกนึงครับ เออเฮ้ย ดอกงามคักเลย เอากระตามาพี่น้องมือนั่นนะเอาละ เอาของงานครับ โอ้โหดอกงามๆเลยครับพี่เห็ดผึ้งนกยุงครับ มันมันไปหากันต่อครับตอนนั้น มีดอกนึงครับ
ใหญ่ๆเลย
งามมาเลย สุดยอดของที่เด็ดแล้วครับมันนี่ โอ้โห
ปาดดอก
ดอกนึงล่างครับ โอ้โห ดอกนั่นยา ดอกฟู ดอกงามแม่
ขาไหม
หล่นเฟรมเลยครับปูนไงฮะโอ้โหเมื่อไกลๆนะ นี่ครับดอกประมาณนี้ครับ มันมัน
เท่า
พอกันต้นเถาเบิงดอก ได้ดอกนึงครับ
ตุ้มๆเลยค่ะ จูมแล้วหนึ่งดอกค่ะ สำนีพ่อ
แล้วขาวดอกนึงครับ
ต้นเถาอ่ะ
ได้อยู่
ได้วอนค่ะ
แม่นได้
ได้อยู่
แม่น ดอกงามเลย
ดอกหนึ่ง
แต่ว่า
ไหน เรื่องเขา
ครับมื้อนี้ถือว่าตึกสี่นะครับมันมาเลยเนาะตลาดเนาะ
แม่
ครับมื้อนี้มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆนะครับอยู่ที่ภูพระลานสูงนะครับโอ้โหสุดยอดเลยมื้อนี้ สู่กันเต็มที่ครับ อ่าหลังๆเข้าได้เห็ดผึ่งเทียนเนาะ
แม่
ดอกงามนะครับเห็ดละโงกแล้วตบท้ายด้วยเห็ดผึ่งนกยุงครับพี่ขายาวๆอั่นตันทั้งสี่ เออเต็มกระตาเลยครับมื้อนี้ หนักแห้งครับ <laughs> สู่กันเต็มที่ โอเคสำหรับคลินิกเป็นบักคลิปสักไล กดแชร์กดติดตามช่องอาซอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับสลัดน้ำในด้วยครับเด้อสำหรับนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอกันไหมพอกันไหมไอ้มันมัน
อืม
โอ้สุดยอดเลย มาแล้วกลับบ้านดีกว่า